ดีครับ
สวัสดีจ้า FC ทุกคนจ้า สวัสดี
เอา
สวัสดีค่ะแม่หน่อยแม่หน่อย
จ้าแม่หมูบ้าวเฒ่า
ครับสวัสดีครับยายหน่อย
ค่ะ
จ้าสวัสดี
มาคือเก่า
มาคือเก่า
คิดฮอดคือเก่าเฮาบ่ยอมแพ้
เออ
เนาะยายหน่อยเนาะ
เออ
มือเป็นหยังนี่มือเป็นหยังนี่
นิ้วล็อกแม่ FC ได้ไปพา
อ๋อ ครับ
ไปหมู่บ้านนี่ล่ะไปพามาหมู่บ้านนี่
อืม อืม
พามาเลยมานี่
คือว่านวดไข้แน่เป็นจังไดคือได้ไปพา
ปวดเปื่อย นวดว่าไข้อยู่
อืมมันก็ไข้
ไข้มือสองมือมันก็ขึ้นคือเก่า
ครับผม
อืม
ปานเจ้าของเป็นโรคหยาแห้ง
โอ้โห
อ่า
ปานนี้เมื่อนั้นก็เข้าเจ้าเลยว่าไปหาหมอและญาติอยู่นำกันนี่ล่ะ
ครับ
เข้าเจ้าไปพามันเศร้าไหม
อืม
จ้ะ
เจ้าของก็เลยไปพา
อ่า
หมู่บ้านนี่กูสิพาอยู่บ่กูคือย่านถามก็ไปหาหมอคุณหมอได้ว่างยาบ่ได้ย้ายบ่มีญาติมานี่บ่ได้ว่างนี่แหละแม่มันหมอว่า
อืม
เอาเตะ
ฉีดยาซื่อๆเสีย
ฉีดยาซ่า
ใส่ยาซ่าเอา
ยาซ่า
อ่าใส่ยาซ่า
ค่ะ
เบาน้ำเขาจนแล้วๆหมอแล้วๆคุณยายเสร็จแล้วคุณยายทำไมไม่รู้อ้าวคุณหมอมาบอก
อืม อ่า
บ่เจ็บบ่ปวดหรอก FC แต่ว่า
ไปพาโรงพยาบาลบ่
อ่า
มันเบิดฤทธิ์ยาจึงปวด
จังปวดบ่พระ
พาโรงพยาบาล
หรือไปคลินิก
พาโรงพยาบาล
โรงพยาบาลอืม
อ๋อ
ใส่บัตรทอง
เอาพาละมันจังนั่นเฮานวดมันก็
คือเก่า
มือสองมือมันก็คือเก่า
คือเก่า
เนาะ
มันบวมสิ
เป็นจังได มือนี่ ไอ้งวดนี้พี่น้อง
เมื่อนี้ก็ฝันอะไร
อืม
FC ตีเอาเด้อ
อ่า อ่า
ยายน้อยว่าตีแล้วว่าคันลาบหมู
เอากับยายน้อยละตีนํเนาะมันก็ธรรมดาครับตีเขาแน่บ่เขาแน่นะยายน้อยเนาะอืมแล้วแต่ผู้มัก
เออ อัน ฝัน เออ ปาเนียน
มีเขามีรุดค่ะแม่หน่อย
อืม
ปาเนียนฝันนั่นฝันว่าลูกสาว
ครับ อืม
เพิ่นอายุเพิ่น32 ปี31เต็มย่าน32 ปีผู้เพิ่นตายนี่ฝันว่าเพิ่นตาย
จ้ะ
ฝันว่าเพิ่นตายสี่คืนติดติดกัน คืนแรกตายนั่นตายอยู่ในน้ำกอดกันกับลูกอยู่
อืม
ตายยายน้อยก็ให้จนเสียงแหบนี่ล่ะ
อืม
ให้ว่าซั่นหูเมียขึ้นมาโอ้ยเพื่อนกูก็ฝันจังซี่เนาะยายน้อยว่าเสร็จแล้ว
อืม
FC
อืม
บ้านนี้กูก็ฝันจังซี่เนาะลูกกูแล้วก็เลยบอกลูกมือรุ่นมา
อืม
มือที่สองมาเลยบอกลูกแย้มกับแม่ว่าโอ้ยขี่รถจะขี่ไว้เลยได้ลูกมันอันตรายแม่ฝันบ่ดีฝันว่ามึงตายกับลูกกอดกันอยู่ในน้ำว่าซั่น
อืม อืม
ตายแล้วก็บ่ฟูดอกตายยืนอยู่บัดนี้คืนที่สามมาฝันอีกว่าลูกตายอีกเอ้า ตายแล้วก็ว่าตายแล้วตายอีกแต่ว่านี่เผานะ FC
อืม อืมอืม
จ้ะ
ยายน้อยนี่เพิ่นก็เลยเอิ้นยายน้อยมาเด้อยายน้อยว่าอันพานั่นว่ามาเด้อโยมว่าซั่นผู้ใดเป็นแม่เพิ่นว่าซั่นมาเบิ่งหน้าลูกสุดท้ายครั้งสุดท้ายเด้อบาดนี้ว่าซั่น
ค่ะ
อืม
จ้ะ
สิได้เผาเพิ่นละเด้พระว่า
อืม
บาดนี้ยายน้อยได้ว่าอุ้ยว่าซั่นข้อยบ่เบิ่งดอกบอกปู่นะ
อืม
ก็น้อยบ่เบิ่งดอกเผาก็เผาโลดก็น้อยทำใจบ่ได้บอกเพิ่นว่าสิละ FC
จ้ะ
บานแต่ว่ากับว่าเผานั้นบ่เห็นไฟลุกไฟหยังดอก
ครับ
คือหูเมีย
อืม
บัดมึงรุ่นมาคืนที่สี่นั่น
อืม
เพิ่นเอากระดูกน่ะ
อืม
กระดูกโถกระดูกลูกมาไว้อยู่เฮียนให้
อืม
อืม
อันบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังดอกไม่ออกเอากระดูกมาไว้ให้เด้อนี่นี่ก็ของแม่
อืม
จ้ะ
นี่ของลูกว่าซั่น
อืม
โถกระดูกนั่น
อืม
อืม
โอ้ยลูกกูตายอีหลีตัวว่าซั่น
อืม
ยายบ่าวยายน้อยว่าสิละบ่าวเฒ่ายายน้อยเหลือตัวลูกยายน้อยบ่เบิ่ง
อืม อืม
ปู่เพิ่นก็เลยเอา โถกระดูกว่าไว้ให้อยู่เฮียนื
อ ม
นี่ล่ะยายน้อยว่าตายคักตายแน่ยายว่าบ่แม่นมันเข้าบ่เลขนั่น
อืม อืม
ยายน้อยตีนะผู้หญิงน่ะน้ำซีน่ะเป็นซี
อ่า
เพิ่นตายน่ะเป็น 040 บัดเลขยายน้อยสิเน้นล่างแต่ว่าให้ซื้อล่างซื้อบน
อ่า อืม อืม อืม
40 41 47
อืมอืม 40 41 47 เอา
1 กับ7นั่นยายน้อยเป็นตัวเดียวกัน
เอา อ่า
บัดอายุเพิ่นนั่น32 อายุเพิ่นน่ะ
จ้ะ
เอา
อายุเพิ่นตายลูกเพิ่นได้ปีกับ11เดือน
อืม
ครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะพี่น้องเนาะ
อ้วนอ้วนน่ะบ่ จ้ะ
น้องหมูอ้วนส้นมิ่นนั่นได้ปี11เดือนผู้ตายกับแม่นั่นน่ะ
ค่ะ
ยายน้อยนะพี่น้องนะครับเนาะ
อืม ฝันซีขึ้นติดติแม่
สี่ขึ้นติดกันเลย
ครับไม่ตัวไหนครับ40
40
41
41 47
47ครับผม
อัน
สามตัวบ่มีบ่บ่มีตัวมักบ่ไม่น้อย
สามตัวยายหน่อยว่างวดนี้ค่ะมันมานี่ยายหน่อยละอันละเจ็ดนี่ยายหน่อยสิ740ได้สามตัวว่าความคิด
ขอสามตัว 740
อืม
ยังเหลือหนึ่งดิท่านผู้ชมนะครับเนาะงวดนี้พลาดบ่ได้ นะครับ นกได้ยินนกมาห้องไป
ว่ามันมองสี่ตัวเดียวนึง
อ่า
ต้องปวดมือบ่ฟังนี่เน้นให้เพิ่นเลยเด้อนี่เด้อ
อ่าอ่าเอา
เน้นตัวนี้เพิ่นวงกลมให้เพิ่นรถนี่
ให้หน่อยวงกลมให้เลย40
ลองจากนั้นมากับตัวนี้
47
ให้เพิ่นเลย
เอาเพิ่นห้องซีตัวเดียววะซีวะ
มันเอาสี่ตัวเดียว
อืม
เอามาสี่มันว่าเอามันหยังเขาบอกบ่ม่วนเด้ดึกไม้ใส่หัวมันก็น่าว่า
อ่า อ่า
เว้า
มันมาหาตัวตะคนอยู่นี่เด้อ
ห้องแบบศูนย์ๆบ่แม่
เจ้เอา
เอา ว่ามันจะศูนย์ไม่ใช่หน่อยศูนย์จะผม40อะ
เนาะว่าเต่า
เออ เออ
เอาล่ะว่าเขาบ่เคยสู้ในนกเนาะแล้วห้อย
เออ เออเออ
มาบอกบ่ม่วนให้นกก็บอกบ่ม่วนคือคนตัวนี้ว่าซั่น
เออ อืม
ไอ้น้อยนอนนอนมื้อเช้านี่นอนแล้วตื่นขึ้นมันมาห้องอยู่นี่ล่ะ
อืม ครับ
นอนห้องมื้อเช้านี่ล่ะ
อืม
มาห้องเซว่าซั่นเอา
อืม
อิหยังมาบอกบ่ม่วนแท้ว่าซั่น
อืม
อันยายน้อยว่าอันแม่ FC
อืม
แต่ยายน้อยก็ฝันดีเด้
อืม
ซื้อแล้วเลขนี่
อืม
โอ้ได้อยู่บ่ซื้อแล้ว
อืม
ไปซื้อของ
อืม
ค่ะ
ซื้อของมาแจกคน
อืม
มีแต่แนวใหญ่ๆเด้ FC
อืม
มีเป็นพวกผ้าห่มนี่สิแม่
อืม
ผ้าห่มพวกอันมอเตอร์สอกมอเตอร์ไซค์พวกรถของใหญ่เลย
อืม
บัดนี้ยายน้อยเราไปพ้อร้านค้าคือจังบ่าวเฒ่าเป็นร้านค้าที่เห็น
อืม
หลวงพ่อไปซื้อนี่
อืม
ยายน้อยเราไปพ้อแนวกินข้าเจ้า
อืม
ค่ะ
ยายน้อยเราไปลากกินแม่ค้านั่นล่ะว่า อันของที่เจ้ากินหลวงพ่อว่าในใจแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกข่อยบ่ให้เจ้าซื้อดอก
อืม อืม
เขาบ่ให้เจ้าซื้อบ่ต้องจ่ายเงินให้ข่อยเจ้ากินไปเลยข่อยให้ฟรีเพิ่นว่าถือว่าอันนี้เป็นของแถมเพิ่นว่า
อืม โอ้
มาเจ้าของกินบ่เบิดบัดนี้บ่าวเฒ่าเขาเจ้าเลยว่าเบิ่งสิเอาถุงหิ้วมาให้ใส่มันเป็นของกินน่ะนะ
อืม ครับ
เป็นคล้ายๆขนมเค้กอิหยังนี่จังซี่แหมอ่อนบักใหญ่หนึ่งยายน้อยไปกินของเขาเจ้า
อืม อืม อืม
ยายน้อยว่าบ่แม่นต่ำแล้วบ่ คันว่าได้กินของเพิ่น
โอ้ เสี่ยง
90 เนาะ ได้กินลาบเลือด
ยายน้อยเพิ่นเสี่ยงเลขแล้วฝันดีพร้อมท่านผู้ชม เสี่ยงเลข 40 บ่ยายน้อย
เออ นี่ละ ซื้อหลายบาทแล้ว
ซื้อ 40 เนี่ยเพิ่นซื้อไว้ จัดไปเยอะแล้ว เน้นไปเยอะเลยพี่น้อง
ตัวนี้ได้หลัก 500,000 บ่ได้ ลูกสาวก็ซื้อตัวผู้เจ้าของคนตายนะ
ค่ะ
คันออกตัวนี้เพิ่นได้ 500,000
เพราะว่ายายน้อยเพิ่นฝันว่าลูกสาวเพิ่นเสียพี่น้อง จ้ะ นะครับ ผู้หญิงเพิ่นตีสี่ เสียกับศูนย์เนาะ ครับท่านผู้ชม เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียน ขาดบ่ได้ตัวพระเอกประจำช่องบ่าวเฒ่าที่คันว่านกฮ้องเนี่ย จังว่าต้องถาม นกฮ้องสี่ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
จับ
วิ่งสี่
จับเอามาใส่เลย ผู้ใดมีตัวเด็ด
แต่ว่ายายน้อยเพิ่นศูนย์ตียายน้อย
เออ
ศูนย์เป็นหยังก็ศูนย์ให้นกม่วนเลย
ว่ามันบอกบ่ม่วน
เออ ว่าจังไดก็
ว่านกว่า เซ่
เออ โอ้ เออ
เอ้า ยายน้อยว่าสิละ เอฟซี เอานกเป็นหยังคือบอกบ่ม่วนแท้ มันเป็นหยังเนาะ เมื่อเจ้าของเจ็บมือก็บ่รู้จัก ก็เลยศูนย์ให้นกอยู่ในใจว่าเอ้ย
ครับ
มันก็บอกบ่ม่วนแท้เนาะ มื้อนี้นกนี่เนาะ
เพิ่นให้สี่มา ยายน้อยศูนย์ก็จับใส่ 40 เลยพี่น้อง
จับใส่ 40 มันมาเข้ากันกับเลขกูแท้ นกมันมาฮ้องสี่ กูศูนย์นี่ โอ้ย เข้ากูละบ่ ยายน้อยว่าดอก เอฟซี เตะใส่เลขเจ้าของเนี่ย บ่เตะใส่ผู้อื่นดอก <laughs> มันหลายตัว
สามตัวนี้นะพี่น้อง แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับเนาะ ครับ สู่คือเก่าพี่น้อง งวดนี้ งวดนี้บ่แน่นะครับ นี่ครับ สามตัวหางเดียว 740 ยายน้อยว่า ผู้ใดมัก 70 ตัดเอานะครับ ยายน้อยวงให้เลย 40
เลขนกประตูรถเลขสามตัวนี่
นะครับยายน้อย เพราะว่า 47 47 ก็อยู่ในอยู่นี่อยู่แล้ว
อยู่นี่
เหลือแต่ 70 ตัดเอานะครับ นกฮ้อง นกฮ้องสี่ครับ แต่ว่ายายน้อยว่านกคือฮ้องเสียงจังซี่ เพิ่นคือว่า คือฮ้องบ่ม่วนแท้ เพิ่นก็เลยศูนย์ให้นก ก็เข้ากับเลขพอดีเลยพี่น้อง
<laughs>
มี 40 41 47 สามตัว 740 นกฮ้องสี่นะครับเนาะ ตัวเก่าหรือตัวใหม่มาฮ้อง
ตัวเก่าล่ะ
ตัวเก่าบ่ ตัวใหญ่หรือตัวน้อยมาก
ตัวใหญ่ตัวน้อยบ่เห็น
ตัวน้อยมาแล้วเป็นตัวใหญ่ เอาแต่ว่าตัวน้อยมันแม่นเด้
แม่นอีหลี
เออ ตัวน้อยน่ะแม่น
ตัวใหญ่น่ะบอกแม่นเที่ยเดียว แล้วมันออกหวยลาวนั่นน่ะ เบิ่งเขาเอาอันนั้นแทง แทงบ่รถบักตันมันไปจอดไว้
ไปจอดอยู่ไส ไปจอดอยู่ทางไหน
ไปจอดดินอยู่งานเขากุญแจแทงเลยนี่เนาะ เป็นจังซี่กุญแจเลยนี่
มันมึน
แต่ว่ามักไอ้คือว่าไอ้ 40 เนี่ย
มัก 40
มัก 40
ก็สิมัก 40 คือว่าล่ะ เอฟซี ว่าลูกสาวตาย ลูกสาวตายอายุเพิ่นก็ย่าง 32 ปี อายุน้องโอ
อายุลูกสาวเพิ่น 32
32 ปี
ครับผม
นะ
แต่ว่า
โอ้ยตาย
ซื้อเลขมาแล้ว
เนาะ
ซื้อเลขมาแล้วเสี่ยงแล้วฝันดี
เออ ฝันดี
40 ยายน้อยเพิ่นหนัก 40 พี่น้อง ถ้าออกตัวนี้ โอ้ ได้ 500,000 ที่ยายน้อย โอ้ ท่านผู้ชม ถ้าออกตัวนี้
น้องโอเนี่ย
ลูกสาวเพิ่นก็ซื้อหลาย
ลูกสาวเพิ่นซื้อหลาย เขาคนซื้ออยู่แล้ว ยายน้อยออกก็ได้น้อยก็บ่ได้หลาย ได้น้อยก็ได้ 200,000 ซื้อส่ำนั้นล่ะ 04 40 แต่ว่ายายน้อยสิหนักล่าง
ถ้าออกตัวนี้
เพราะเลขนี่ยายน้อยมันสิเปลี่ยนเป็นเลขล่างแม่นบ่ล่ะ
ครับ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนี่พี่น้องนะครับเนาะ ยายน้อยนะครับเนาะ ยายน้อยฝันแม่นพี่น้องนะครับผม 40 41 47 สามตัว 740 ครับ นกฮ้องบอกสี่ตัวเดียวพี่น้อง แต่ว่าฮ้องบ่ม่วนยายน้อยว่า ศูนย์ให้คัก ศูนย์ให้นกนี่พี่น้องนะครับ เอาขอบคุณยายน้อยนะครับผม
จ้า
ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมจังได๋งวดนี้เฮงๆนะยายน้อยเนาะ
จ้า จ้า
ครับผม บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ